สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกๆคนนะครับผมก็ มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผม สำหรับนะครับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่ามาในตัวเน้นนะครับถือจะมาในรอบสุดท้ายแต่ก็ก็ถือว่ามานะครับมาตรงๆเน้นๆเลยนะครับเมื่อวานนี้รอบโค้งสุดท้ายนะครับ ผมให้เด่นเจ็ดเด่นแปดวิ่งรูดที่แปดนะครับตัววิ่งรูดเนี่ยผมต้องขอโทษนะครับไม่มานะครับพี่ๆไม่มานะครับ เรามาดูผลรอบเฉพาะกิจนะครับสอง สาม ห้ากับศูนย์ เจ็ดนะครับผมศูนย์ เจ็ดไม่มีนะครับมาแค่ตัวเด่นเจ็ดนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับแปด สอง หนึ่งกับหนึ่ง สามนะครับ อันนี้ก็ นะครับพี่ๆถ้าเป็นตัวถ้าเป็นตัวนี้นะหนึ่ง แปด สองนะพี่ๆยิ้มเลยนะครับ ในรอบพิเศษนะครับผม แต้มแต้มเดียวนะครับน้องแต้มเดียวนะครับพี่ๆส่วนรอบปกตินะครับผมสอง สาม เก้านะครับกับเจ็ด เจ็ดนะครับผมก็มาเป็นตัวเด่นอีกแล้วนะครับสำหรับเจ็ด เจ็ดนะครับผม มาเป็นตัวเด่นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ให้เลขเบิ้ลไปนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับหนึ่งเก้าศูนย์กับเจ็ดห้านะครับผมก็มาเข้าเจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าตรงๆเลยนะครับพี่ ในเลขล่างนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่มีโชคกันนะครับผม ก็สำหรับนะครับในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับผมก็มีคำเตือนให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับฟังกันตลอดนะครับก็คือตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับ ในโค้งสุดท้ายของเรา วันนี้นะครับ เดี๋ยวแนวทางหวยลาวพัฒนาผมขอเป็นช่วงเย็นก็แล้วกันนะครับพี่ๆเพราะว่าผมไม่ไหวจริงๆนะครับเนาะนะครับไม่ไหวจริงนะครับเดี๋ยวคิดเลขไปก็จะไม่ถูกนะครับเนาะ นะครับผมก็ต้องขอพักผ่อนก่อนนะครับพี่ๆจบจบคลิปแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ตัวเด่นนะครับผมจะให้ไปที่ ห้านะครับผมแล้วก็สามนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่ ห้านะครับผมก็จะเน้นให้ในรอบนะครับ พิเศษ นะครับนะครับรอบรอบพิเศษนะครับก็คือรอบเดียวนะครับเน้นๆไปเลยนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับ มีทุนเยอะหรือว่าอยากลองเอาไปเป็นแนวทางในรอบเฉพาะกิจรอบ ปกติ วี พี ก็ลองได้นะครับ เพราะว่าแนวทางก็คือในสูตรนี้ก็คือเป็นตัวเด่นนะครับเด่นในโค้งสุดท้าย สำหรับเด่นสามนะครับก็จะมี สามศูนย์นะครับ สามสองนะครับผม สามห้า สามแปด ส่วนเด่นห้านะครับก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ลืมเขียนห้าหนึ่งนะครับพี่ ห้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าเก้านะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้ ส่วน นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อย ตัวเน้นนะครับในสูตรนี้ ตัวเน้นผมจะให้ไปที่ สามห้านะครับ สามศูนย์ ห้าสอง ห้าหนึ่งนะครับผมสำหรับในตัวเน้นนะครับ ส่วนนะครับหลักร้อย ผมให้ไปที่เลขหก นะครับพี่ ก็จะเป็นนะครับผม หกสามศูนย์นะครับ หกห้า หกสามศูนย์แล้วก็จะเป็นหก ห้าสองนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณาแล้วก็ ให้พี่ เอฟ ซี มีโชคกันเฮงๆรวยทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณจากใจนะครับผมกราบสวัสดีครับ